สวัสดีครับนะคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษครับสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสนะปีไหนดีปีไหนจะตกเขาเรียกว่าไม่ดีหรือยังไงเงี้ยอ่ะเรามาดูกันคร่าวๆได้จากคลิปนี้นะ ก็จะสอนให้วิธีการดูเองนะแต่เป็นแบบคร่าวๆนะครับก็คือเป็นการทำนายรายปีกันแบบโบราณนั่นแหละ นะตามหลักทักษะพยากรณ์ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับรวมทั้งอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วก็ ขอบคุณเครื่องดื่มตาสิงห์คำรามครับเครื่องดื่มสมุนไพรจากสมุนไพร8ชนิดนะวิตามินด้วยนะครับเครื่องดื่มสิงห์คำรามบำรุงร่างกายนะครับสิงห์คำรามคำรามสู้ หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อนะครับ ร้านค้าทั่วไปซุปเปอร์มาร์เก็ตซุปเปอร์สโตร์ตู้แช่ปั๊มน้ำมันหาซื้อง่ายครับเครื่องดื่มสิงห์คำรามนะครับ ฝากไว้ด้วยท่านที่เกิดวันพฤหัสนี่ดาวพฤหัสนะครับดาวพฤหัสเกิดวันพฤหัสทีเนี้ยเรามาทำความเข้าใจกันก่อนคลิปนี้อาจจะเป็น มันไม่ใช่การทายดวงนะมันเป็นการเรียกว่า คืออาจจะเป็นความรู้หน่อยก็รับฟังไว้นะครับ คนที่เกิดวันพฤหัสเป็นยังไง ก่อนอื่นเราต้องมาดูก่อนว่าใครกันแน่ที่เกิดวันพฤหัสหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจถึงวันนี้อาจจะยังเข้าใจ วันเกิดตัวเองผิดด้วยซ้ำ คนที่เกิดวันพฤหัสก็คือคนที่ ตั้งแต่พระอาทิตย์ของวันพฤหัสขึ้นน่ะเข้าใจไหม พระอาทิตย์ขึ้น จนถึงพระอาทิตย์ขึ้นอีกวันหนึ่งถึงจะเปลี่ยนเป็นวันศุกร์ โดยหลักปฏิทินสากลเนี่ยเราเปลี่ยนวันที่กันเมื่อเวลาเที่ยงคืน อันนั้นคือหลักสากลซึ่ง มัน ไม่ถึง100 ปีมั้งครับ ที่เป็นการกำหนดเวลาค่าเขาเรียกว่า Greenwich Mean Time อะนะ เนาะเพราะว่า น่าจะมาใช้ Greenwich Mean Time กันทีหลังนะ ช่วงก่อนนั้นน่ะโดยหลักทั่วไปอ่ะก็คือพระอาทิตย์ขึ้นจนถึง ทั้งกลางคืนเนี่ยก็นับว่าเป็นวันพฤหัส ทั้งหมดยาวไปเลย นะครับยาวไปเลย ฉะนั้น คนที่เกิด สมมติเกิดวันพฤหัสแต่คุณไปเกิดตี 3แล้วเช้าขึ้นเป็นวันศุกร์เงี้ย ในหลักการทั่วไปอ่ะสากลอ่ะเขาก็ถือว่าคุณเกิดวันศุกร์ เพราะมันเลยเที่ยงคืนแล้วไง โดยหลักฐานทางราชการอ่ะถูกไหมโดยหลักราชการโดยหลัก เวลาสากล ก็ต้องเป็นไปตามนั้นคุณก็เกิดวันศุกร์ที่12พฤศจิกาสมมุตินะ แต่ถ้าเกิดว่า คืนนั้นน่ะมันเป็นคืนวันพฤหัสน่ะก็ไม่ใช่อ่ะ คุณเกิด คือคุณเกิดวันที่12พฤศจิกาถูกแล้วแต่คุณน่ะ ยังไม่ได้เช้าวันศุกร์อ่ะคุณก็ยังเป็นคนวันพฤหัสอยู่เข้าใจไหม เปรียบเทียบแบบคร่าวๆก็คือพระอาทิตย์ขึ้นวันพฤหัสจนถึง ก่อนพระอาทิตย์ขึ้นของวันศุกร์ หรืออาจจะคร่าวๆคือ 6 โมงเช้าของวันพฤหัสจนถึง ตี 5:59 ของ วันพฤหัสก็ยังเนี่ยก็ยังเป็นคนวันพฤหัสอยู่ ทีนี้ผมจะอธิบายให้ชัดๆจะได้ไม่ คือเราไม่ได้กำหนดเวลาเป็นนาทีอย่างนั้นเพราะว่าเรากำหนดอาทิตย์ขึ้นจริงอ่ะ โดยหลักธรรมชาติถ้าคนเกิดได้รับพลังงานแสงอาทิตย์จากวันไหนก็เป็นคนวันนั้นครับอันนี้หลักโหราศาสตร์ หลักโหราศาสตร์แบบธรรมชาติวิทยาเข้าใจไหม คือมนุษย์เราไปสมมุติเองว่าเปลี่ยนเวลาที่เที่ยงคืน แต่โดยหลักพลังงานโดยหลักธรรมชาติอ่ะ พลังงานของวัน ศุกร์มันยังไม่มาเลยอ่ะ เข้าใจไหมพระอาทิตย์ มันต้อง นี่ก่อน ซึ่งอันนี้ก็เป็นหลักโหราศาสตร์ที่โบราณเขาทำนายมาแบบนี้ฉะนั้นก็เข้าใจนะใครที่เกิดกลางวันหรือเกิดกลางคืนหรืออะไรไม่มีปัญหาหรอก มันจะมีปัญหาอย่างแรกเลยเกิดหลังเที่ยงคืนของคืนวันพฤหัสเช้าวันศุกร์เนี่ย อันนี้จะมีปัญหาเพราะส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าเป็นคนเกิดวันศุกร์ แต่จริงไม่ใช่ตราบใดที่ยังไม่เช้าเนี่ยคุณก็ยังเป็นคนวันพฤหัสอยู่ หรือคนที่เกิดในช่วง จะเช้าเนี่ยตี 5กว่า 6 โมงนิดๆเนี่ย ถ้าคุณไปเกิดในช่วงหน้าหนาวเนี่ย มันไม่แน่นะบางที 6 โมงครึ่ง 6 โมงเช้าเนี่ยครึ่งเนี่ย ยังไม่ถือว่าเปลี่ยนวันเลยด้วยซ้ำเพราะพระอาทิตย์ขึ้นสายอะ พระอาทิตย์ บางที เลทสุดนี่มาถึง 7 โมงเลยนะคุณ 6:58 ยังมีเลยนะพระอาทิตย์ขึ้นอ่ะในช่วงหน้าหนาวในบางปีอ่ะ อันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อน นะจะได้เข้าใจวิธีก็ไปหาถ้าคุณเกิดในช่วงกลางวันหรือช่วงเวลาอื่นไม่มีปัญหาหรอกถ้า แต่เกิดในช่วงเนี่ย 6 โมงเช้าไม่เกิน 7 โมง หรือตี 5:40อะไรพวกเนี้ย ช่วงเนี้ยมันต้องระวังแต่ตี 5ไม่น่ามีปัญหาน่าจะ 6 โมงไปแล้วเนี่ยจะเริ่มมีปัญหาว่าตกลงข้ามวันหรือยัง ก็แนะนำให้ไป search หานะว่าพระอาทิตย์ขึ้นจริง วันเกิดคุณอ่ะคุณไป search วันเกิดคุณอ่ะและพระอาทิตย์ขึ้นจริงกี่โมง นะ กรมอุทกศาสตร์ทหารเรือนะอะไรพวกนี้จะมีบันทึกไว้ นะครับ ก็ให้เข้าใจนะว่าเวลาเราดูวันพฤหัสน่ะก็ต้องคนเกิดวันพฤหัส นะครับส่วนคนที่บางคนบอกว่าฉันเกิดวันศุกร์ไม่พอสืบจริงๆอ้าวเกิดตีสี่แหม ตีสี่ของคืนวันพฤหัสเช้าวันศุกร์อันนี้ก็นับว่าเป็นคนพฤหัสโอเคนะครับ ทำความเข้าใจอันนี้อาจจะวุ่นวายหน่อยแต่ก็เพื่อให้เคลียร์ คนเกิดวันพฤหัส จบเลยนะเรื่องเวลาเกิดนะ คนเกิดวันพฤหัสชัวร์ใครที่เกิดแบบพฤหัสแบบชัวร์ก็ฟังต่อกันเลยแล้วกันนะ เวลาเรานับ ภูมิเนี่ยทักษะเนี่ยนับยังไง เราก็นับหนึ่งที่วันเกิดของเราสมมติเกิดวันที่12พฤศจิกาเนี่ยสมมติ พฤหัสที่12พฤศจิกาปั้ง เราก็นับหนึ่งวันนั้นเลยปีพศนั้นเลยที่เราเกิดอะนะ สมมติ2521นะเงี้ยปั๊บทับ ก็นับไปเลยวันเกิดอะวันที่อูแวเนี่ยนับหนึ่งเลย เพราะเรานับหนึ่งที่อายุย่างนะครับอายุย่างหรืออายุโหนก็คือเกิดปุ๊บ นับหนึ่งเลย เนี่ยนับไปเรื่อย1 2 3 4นับเวียนขวาทักษิณาวัตร ทำความเข้าใจกันก่อนพฤหัสแทนบริวารนะ อันนี้เขาเรียกว่าภูมินะภูมิ อันนี้คือตัวเลขก็คือแทนดวงดาว อันนี้คือคาถา ใช้คำว่าคาถานะจะได้เข้าใจ บริวาร พฤหัสคือบริวาร คนเกิดวันพฤหัส ก็สิ่งรอบตัวเป็นสิ่งดีงามนะรูปร่างก็อวบอิ่ม นะมีน้ำมีนวล สิ่งรอบๆตัวก็คือเป็นลักษณะของเกิดในที่ที่ดี บางคนเกิดใกล้วัด <laughs> นะวิถีชาวบ้านนะคือพฤหัสเนี่ยดีอยู่แล้วเป็นดาวประธานในฝ่ายสุภเคราะห์งั้นพฤหัสเป็นบริวารเนี่ยชีวิตก็ค่อนข้างที่จะโอเค นะครับ พฤหัสเป็นบริวารราหูเป็นอายุ นะอายุก็คือชัดเจนนะอายุสุขภาพร่างกายนะครับรูปร่างอะไรต่างๆนานาราหูเป็นอายุ ศุกร์เป็นเดช เนี่ยดาวศุกร์เป็นดาวเดช พวกนี้เคยอธิบายไว้แล้วในเรื่องของมงคลชีวิตของคนเกิดวันนั้นวันนี้กลับไปย้อนดูได้นะครับดาวศุกร์เป็นเดช อาทิตย์เป็นสี จันทร์เป็นมูละ นะครับจันทร์เป็นมูละ อังคารเป็นอุสาหะ พุธเป็นมนตรี นะ แล้วก็เสาร์เป็นกาลกินี เสาร์เป็นกาลกินีดาวเสาร์เป็นกาลกินี ก็ต้องจำไว้หน่อยดาวกาลกินีต้องจำไว้ เพราะเป็นดาวร้ายไงเป็นดาวร้ายในดวงชะตา ทีนี้พอเวลาเรานับว่าปีไหนจะดีจะร้ายเนี่ยนับยังไงก็นับนี่เลยครับ1 2 3 4คนเกิดวันพฤหัสนะก็นับ1ที่ดาวพฤหัสเลย1 2 3 4พอถึงภูมิอาทิตย์ เราจะไม่ไปภูมิจันทร์นะเราจะยังไม่ไปเลข2เราจะลงตากลางอ่ะเห็นลูกศรไหมเราจะลงตากลาง1ปี ก็ตอนอายุย่าง5 ขวบ คือเรานับอายุย่างเข้าใจไหมเกิดมาเรานับ1เลยนั้นนี่คืออายุย่าง1 2 3 4 5ทีนี้พอถึงตกภูมิที่5เวลาตกตากลางเนี่ยเราจะนับอะไร เราจะนับดาวพฤหัสอีก1รอบ ของคนวันพฤหัสนี่ง่าย ของคนวันพฤหัสนี่ง่าย พออาทิตย์ปุ๊บกลับมาตั้งใหม่ นะ1 2 3 4 5อันเนี้ยก็คือดาวพฤหัสตั้งใหม่อีกรอบนะ พอ6เนี่ยถึงไปดาวจันทร์ นะ6 7 8 9 10จะวนกลับมาพฤหัสที่เดิมก็คือ10ฉะนั้นเวลานับลัด เวลานับอายุลัดเนี่ย ก็นับไปที่10นะ20 30 40ใช่ไหม เดี๋ยวนับให้ดูว่ามันจะตกจริงไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 10 11 10 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20นะ21 22 23 24 25 26 27 28 29 30นะฮะเนี่ย10 20 30 40นะเวลานับก็คือเนี่ยพอถึง40ก็นับต่อไปเนี่ย40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 เนี่ยเวลานับอย่างเงี้ยอายุเท่าไหร่ก็ ดูสิครับว่าบริวารของเราจรไปอยู่ไหน บริวาร ก็คือตัวเนี้ยที่เคลื่อนไป บริวารจะจรไปคือดาวไม่ไปนะดาวอยู่ที่เดิม เลข5เนี่ยอยู่ที่เดิมแต่ตัวคาถาเนี่ย จะเคลื่อนไปเรื่อยๆเวียนขวาไป สมมติอายุ36 10 20 30 31 32 33 34 35 36ตกอะไร ตกกาลกินี ดีไม่ดี ไม่ดีนะ ไม่ ฟังก็รู้แล้วตกกาลกินีมันจะดีได้ยังไงฮะบริวารจร บริวารคือเรานับบริวารใช่ไหมหมุนไปเรื่อยทีละปีทีละปีเนี่ยบริวารจรเป็นกาลกินี นี่ แปลว่าสิ่งรอบๆตัวปีนั้น เสียหาย เป็นปีที่ไม่ดี เป็นปีที่ไม่ดี นะครับ เป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ ต้องบอกว่าก็แย่แหละ นะเพราะว่าหนึ่งรอบเนี่ย อันไหนที่ไม่ดีที่สุดก็ต้องบอกว่าตอนที่บริวารตกกาลกินี บริวารจรเป็นกาลกินีบริวารมันคือสิ่งที่เป็นตัวเรารอบๆตัวเรา รูปแบบการใช้ชีวิต สิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างคนรอบตัว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับตัวเรา มันเป็นกาลกินีครับ เสียหาย ทำงานก็ผิดพลาด ข้อหามยามลาอันนี้คือปีนะ ซึ่งมันก็ต้องมาดูดวงของเราประกอบอีกตามราศีอีกราศีนั้นเป็นยังไงเป็นอย่างนี้ยังไง และยิ่งถ้าเกิดใครเกิด ราศีที่เป็นมนุษย์นละโสโล เข้าใจไหม ดาวเสาร์ เป็นกาลกินีบริวารจรเป็นกาลกินี ก็หนักเลย อ๋อไม่ใช่สิต้องปีที่เข้าพฤหัสก่อนโทษทีครับโทษที ปีที่เป็นพฤหัสและดาวเสาร์เป็นกาลกินีตามพื้นเดิมอันนั้นถึงจะเสีย นะช่วงนั้น ก็จะเป็นช่วง ที่ดาวเสาร์ ดาวบริวารโทษทีนะครับบริวารจรเป็นกาลกินีปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นช่วงอายุที่ลงที่รวมกันแล้วได้เลข9ครับ9 18 27 36จริงไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18นับไปเถอะ27 36 45 54 63 72เป็นช่วงที่บริวารจรเป็นกาลีปีนั้นแย่สุด ปีอื่นนะ ปีอื่นก็เช่นปีที่สีตกกาลี นับยังไงสีตกกาลี เราก็นับบริวาร1นะ2 3 4 5 6เราก็นับไป1 2 3 4 5 6ปีที่บริวารเป็นมูละสีก็จะตกกาลี เข้าใจไหมบริวารหมุนไปตรงนี้สีมันก็หมุนตามเดชมันก็หมุนตามอายุก็หมุนตามแล้วสีเนี่ยมันก็จะวนไปที่กาลกินีกาลกินีก็จะวนมาที่สีมันจะกลับด้านกัน มันจะกลับด้านกันแต่อันนี้ก็ถือว่ายังเบาอยู่เพราะว่า สีเป็นกาลกินีกาลกินีก็เป็นสี มันก็คือ บวกลบกันแล้วลงตัวเข้าใจไหม อันนี้ดีอันนี้ก็เสีย ถึงมันจะเสียแต่อันนี้มันก็ดีแต่ถ้าปีที่ซวยที่สุดคือปีที่บริวาร หมุนจรไปเป็นกาลกินีนะก็คือช่วงอายุ9ขวบ18 36นั่นแหละที่บวกกันแล้วได้9นั่นแหละครับน่าจะเสียหายที่สุด เสียหายที่สุด อันนี้นับไปแล้วนะนับง่ายๆนับเนี่ย1ไปเรื่อยๆคือฝึกนับเวลาฝึกนับ ล้วนๆไปก่อนไม่ต้องรัด1 2 3 4ถึงอาทิตย์แล้วลงกลาง ย้ำอีกครั้งว่าลงกลางเราก็ใช้เลข5แทน นะปีนั้นก็คือเสาเป็นกาลกินี เสาเป็นกาลกินีฉะนั้นคนที่เกิดวันพฤหัสแล้วเกิดราศีมิถุน กันตุล ธนูกุม พวกนี้จะ ซวยหน่อยเพราะอะไร เพราะจะเป็นกาลกินีเสาจะเป็นกาลกินี2รอบในรอบ10ปี ซึ่งมันก็มีโอกาสที่ ช่วงนั้นเสาจะทับลัก อย่างที่บอกอ่ะใครที่ดูคลิปณระโสโลนะกลับไปดูคลิปณระโสโลด้วยสำหรับคนที่เกิด ราศีที่มีสัญลักษณ์เป็นมนุษย์ มิถุน กันตุลกุม ธนูเนี่ยพวกนี้ มันมีโอกาสบ่อยไงเพราะอะไรเพราะ1ใช่ไหม เกิดมา ปั๊บ2 3 4พออายุ5ขวบโดนรอบนึงแล้ว แล้วก็อะไรที่รวมกันได้5ก็นั่นแหละ1อายุ14ใช่ไหมอายุ14อายุ23อายุ32อายุ41เนี่ยก็คือ รวมกันได้5เนี่ย เลขที่รวมกันได้5ช่วงอายุนั้นน่ะก็จะเป็นช่วงที่ดาวเสาร์เป็นกาลกินีแล้วก็ไม่ได้แค่นั้น เนี่ยวนกลับมาเขาพูดง่ายว่า10ปีเนี่ยโดน2รอบ คนวันอื่นเขาโดนกันรอบเดียว แต่คนวันพฤหัสโดน2รอบเพราะอะไร1 2 3 4 5ลงมาอีกแล้วเสาร์เป็นกาลกินีอีกรอบแล้ว ใช่ไหม5ใช่ไหม6 7 8 9 10อายุ10ขวบโดนอีกรอบ11 12 13 14โดนอีกรอบเสาร์เป็นกาลกินี15 15 16 17 18 19โดนอีกรอบ20 21 22 23โดนอีกรอบเห็นไหมแป๊บแป๊บโดนแป๊บแป๊บโดนเสาร์เป็นกาลกินีบ่อย อันนี้คือตามสูตรนับลงตากลางนะครับซึ่งทักษะยังมีอีกหลายวิธีนับ ยังมีหลายวิธีนับครับไม่ต้องกลัว ถ้าท่านรู้สึกว่าโอ้โหโดนบ่อยเหลือเกินไม่ศึกษาแล้ววิชานี้รู้สึกฉันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไปเรียนวิชาทักษะด้วยการนับแบบอื่นก็ได้นะเพื่อความสบายใจนะคือไม่ซีเรียสนะ คือเราไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นแต่เพียงแต่ว่าผมเลือกใช้อันนี้เพราะว่าก็ครูบาอาจารย์ถ่ายทอดมามันก็ต้องเป็นอย่างนี้ แต่ถามว่ามันมีวิชา ทักษะในการนับแบบอื่นไหมมี นับแบบไม่เจอเสาสองรอบมันก็มีทั้งทักษะคู่ธาตุทักษะวันเกิดทักษะคู่สมพล มีวิธีนับแบบก้าวกระโดดข้ามนู่นข้ามนี่ก็ได้เยอะแยะนะบางทีอันนี้คือลงตากลางซึ่ง นี่คือวิธีที่ ใช้คำว่าอะไร popular ที่สุดเอาอย่างนี้ดีกว่า เบื้องต้นเนี่ยโหราศาสตร์เบื้องต้นยังไงคุณก็ต้องเรียนทักษะด้วยวิธีนับแบบนี้ ส่วน แต่ละครูบาอาจารย์เขาอาจจะมีการดัดแปลงนับแบบนี้ไม่ถูกใจ นับแบบนั้นก็ได้เหมือนกันแม่นเหมือนกันมันก็แล้วแต่ใช่ไหมแต่เนี้ยพื้นฐานนะผมสอนในสิ่งที่มันเป็นพื้นฐานแล้วก็ แบบเนี้ยไม่มีใครเถียงอ่ะ มันก็คือเป็นหลักการที่ทั่วไปที่เขานับกันแบบนี้ แต่ไม่ได้หมายความว่าอย่างอื่นไม่ถูกอย่างอื่นเขาก็ถูกของเขาวิชาไหนก็ได้ทายแม่นก็คือทายแม่นถูกไหม จะทายใบไม้ไข่ไก่ก็หยิบกระดูกมาทายหยิบอะไรได้หมดนะครับถ้าทายแม่นเนาะแต่เนี้ยอย่างที่บอก เราไม่ได้แบบ จะมานี่เรามาศึกษาไงว่าวิธีการนับการทำการอะไรอย่างเงี้ยเนาะจะได้เข้าใจเนี่ยก็นับง่ายๆปีไหนตกกาลกินี ก็ปีนั้นก็ไม่ดีซึ่งท่านที่เกิดวันพฤหัสก็ คือท่านก็เป็นคนที่โชคดีแบบหนึ่งอยู่แล้วที่ดาวพฤหัสของท่านเนี่ย เป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะคนเกิดวันพฤหัสนะถ้าเกิดว่าดาวพฤหัสในดวงชะตาดีนะโอ้โหไม่ต้องห่วง กาลกินีทำอะไรไม่ได้อะนะ เด่นไงคือดาวพฤหัสเป็นดาวที่เป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์เวลาให้คุณก็ สุดๆ คนที่มียศมีตำแหน่งมี ฐานะมีอะไรต่างๆนานาเนี่ยไปดูเถอะครับดาวพฤหัส ทั้งนั้นแหละที่แบบ ส่งผลดีต่อดวงชะตา ซึ่งอันนั้นเป็นรายละเอียดปลีกย่อยต้องว่ากันในเรื่องดวงอีกนะ แต่อันเนี้ยคือหลักการง่ายๆในการดูคร่าวๆ เป็นการดูคร่าวๆ ว่าปีไหนดีปีไหนแย่นะครับ ก็ประมาณหนึ่งนะครับก็ประมาณหนึ่งเนาะก็นับไปเนี่ยบริวารก็จะหมุนไปบริวารหมุนไปอายุก็หมุนไปเนี่ยบริวารไปอยู่อายุอายุก็ไปเป็นเดช เดชก็ไปเป็นสีสีก็ไปมูลละ นะมูลละก็ลงมาบริวารเพราะว่าปีที่ โทษสีไปมูลละแต่ พอปีนี้เราจะไม่นับเป็นมูลละเราจะนับเป็นบริวารอีกรอบที่ลงตากลางใช่ไหมแล้วค่อยขึ้นไปมูลละมูลละก็ไปอุสาหะอุสาหะก็ไปมนตรีมนตรีก็มากาลกินีกาลกินีก็มาบริวารสลับกันไปอย่างนี้ตลอดหมุนกันไปตลอด ทีนี้เราก็ผสมนี่ใช่ไหม บริวารเป็นกาลกินีเราก็รู้แล้วว่าไม่ดี กาลกินีไปอยู่ไหนกาลกินีก็ไปอยู่มนตรีนะกาลกินีมันจะตามหลังบริวารไปตลอดพอบริวารตกกาลกินีกาลกินีก็คืออยู่ที่มนตรีนะผู้ใหญ่ก็เสียหายฮะตัวเองก็ไม่ดีผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลือก็ไม่ดีนะปีนั้นก็จะเป็นลักษณะนั้นนะ มันโดนสองเด้งใช่ไหม ก็หมุนไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ผสมไป เดชเป็นสีนี่ก็โอ้โหดีอยู่แล้วนะ เนี่ยปีไหนตกอายุ ปีไหนตกอายุนะบริวารเป็นอายุ อายุก็เป็นเดช อายุเป็นเดชคืออะไรสุขภาพแล้วก็แข็งแรงมีกำลัง เพราะเป็นเดชเดชก็เป็นสี พอมีกำลัง นะความรู้ความสามารถจังหวะโชคชะตาชีวิตก็ดีขึ้นเป็นสีเป็นลักษณะนี้อันนี้มันเป็นตรรกะนะ มันเป็นตรรกะภูมิทักษะเป็นภูมิปัญญาของไทย แท้ๆนะ ซึ่งมันแยกกับ ราศีจักรซึ่งราศีจักรนี่เราเอามาจาก ฮินดู นะ รากฐานกำเนิดโหราศาสตร์มาจากตะวันออกกลางนะครับ ซูเมเรียน นะครับยุคซูเมเรียนนะการดูนั่นตะวันออกกลางแล้วก็ ไปทางขวาก็มาทางชมพูทวีป ไปทางซ้ายก็เป็นโหราศาสตร์สากลนะ ต้นกำเนิดมันอยู่ตรงนั้นตะวันออกกลาง ไปทางซ้ายพวกฝรั่งก็เอาการดูดวงดาวไปพัฒนาโหราศาสตร์แบบ โหราศาสตร์สากลโหราศาสตร์ยูเรเนียนไป ทางฝั่งอินเดียก็ รับ โหราศาสตร์มาก็แปลงเป็นเอาความเชื่อทางศาสนาเอาหลักการภูมิประเทศหรืออะไรมาผสมผสานของไทยเราก็รับสืบมาจากอินเดียแต่อันเนี้ย ไทยแท้นะอาจจะไทยไม่แท้หรอกเพราะว่าประเทศไทยก็800กว่าปี ที่ผมศึกษามาก็คือมันอาจจะเชื่อมโยงมาจากทาง สืบไปก็ไปถึงจีนนะ ไปถึงจีนเพราะว่า ตารางอย่างแบบนี้ มันเป็นลักษณะของทิศ นะ ของชัยภูมิภูมิประเทศ เนี่ยสร้างบ้านแปลงเมืองก็ใช้หลักการอย่างนี้แหละนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะท่านที่เกิดวันพฤหัสอันนี้ก็เป็นคลิป เขาเรียกว่าอะไรเนื้อหาวิชาความรู้คุยกันสบายๆนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับรวมทั้งใส่กระดิ่งด้วยแล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มตราสิงห์คำรามเครื่องดื่มสมุนไพรจากสมุนไพร8ชนิดบำรุงร่างกายสิงห์คำรามคำรามสู้หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตซุปเปอร์สโตร์ร้านค้าปั๊มน้ำมันตู้แช่ทั่วไปนะครับขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์คำรามคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ